สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมปักกิ่งถึงเป็นเมืองหลวงจีน
ค่ะ
ทั้งที่ประวัติศาสตร์จีนนี่ยาวนานมากเลยนะ แต่ปักกิ่งเพิ่งจะมาเป็นเมืองหลวงจริง ๆ จังๆ ก็แค่ประมาณ600 ปีก่อนเอง
นั่นสิคะ มันก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านั้นล่ะ ศูนย์กลางอำนาจจีนนี่อยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่ครับ
ทำไมย้ายไปย้ายมา แล้วทำไมต้องเป็นปักกิ่ง มันบอกอะไรเราได้บ้าง วันนี้เราลองมาไล่เรียงเรื่องนี้กันดูดีไหมคะ
ดีเลยครับ ถ้าพูดถึงเมืองหลวงเก่าๆนะครับ ชื่อที่คุ้นๆหูเลยก็ต้องซีอาน
ฉางอันใช่ไหมคะ
ใช่ครับฉางอันในอดีตกับลั่วหยางที่เรารู้จักในชื่อลกเอียง สมัยสามก๊ก
อืม ใช่ค่ะ เหมือนจะสลับไปสลับมาแถวๆนี้แหละค่ะ
ครับ
คือบริเวณลุ่มแม่น้ำเหลืองแถวซีอานกับลั่วหยางเนี่ยแหละค่ะ เป็นศูนย์กลางยุคแรก ๆ เลยตั้งแต่ราชวงศ์โจว
อ๋อ
พอฉินซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินได้ ก็ตั้งเมืองหลวงแถวๆซีอาน คือเมืองเสียนหยาง
ครับผม
สุสานทหารดินเผาก็เป็นหลักฐานยืนยันตรงนั้นเลยนะคะ ถึงความยิ่งใหญ่
อืม ใช่เลย
พอมาถึงราชวงศ์ฮั่นก็เริ่มที่ฉางอานหรือซีอานปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ ก่อนจะย้ายไปลั่วหยาง ตอนนั้นประมาณปีคศ 25
โอ้โหคศ25นี่ ถ้าเทียบเวลาดูนะครับ ก็คือช่วงต้นๆของจักรวรรดิโรมันเลยนะนั่น
ถูกต้องค่ะ แล้วเหมือนมันกลายเป็นวงจรนิดๆนะคะ พอถึงยุคราชวงศ์สุยกับถัง ศูนย์กลางอำนาจก็กลับมารุ่งเรืองสุดๆ ที่ฉางอานอีก
กลับมาที่เดิม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสมัยถังนี่โอ้โหฉางอานนี่คือแบบมหานครระดับโลกจริง
ได้ยินว่าคนเป็นล้านเลย
ๆ ใช่ค่ะ ประชากรเป็นล้าน เป็นศูนย์กลางเส้นทางสายใหม่เลย ในขณะที่ตอนนั้นยุโรปยังอยู่ในยุคมืดอยู่เลยนะคะ
โห นึกภาพตามแล้วยิ่งใหญ่มากครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ที่ฉางอานตลอดไปใช่ไหมครับ
ไม่ตลอดค่ะ แม้แต่ยุคถังเองก็ยังมีการย้ายไปลั่วหยางบ้างเป็นครั้งคราว
อ๋อ ครับ
พอมาถึงราชวงศ์ซ่ง ทีนี้ศูนย์กลางอำนาจขยับไปทางตะวันออกค่ะ ที่เมืองไคเฟิง
ไคเฟิง อ๋อ เปี้ยนจริงที่เราคุ้นๆจากยุคป่าบุญจิ้น
ใช่เลยค่ะ เปลี่ยนจริง แต่ว่าราชวงศ์ซ่งนี่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการทหารนะคะ โดนกลุ่มอำนาจทางเหนืออย่างพวกชิตันหรือเหลียว แล้วก็พวกหนีเจินหรือจีนเนี่ยรุกรานหนักมาก
อ๋อ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ซ่งต้องหนีลงใต้ไปตั้งหลักที่หางโจวหรือหลินอานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ คือการรุกรานจากทางเหนือนี่เองที่ทำให้เอี้ยนจิง
เอี้ยนจิง
ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของปักกิ่ง เริ่มมีความสำคัญขึ้นมา
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มอำนาจจากทางเหนือที่เข้ามายึดครองภาคเหนือของจีนไป
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าปักกิ่งเริ่มมีบทบาทสำคัญในฐานะเมืองหลวง แต่ว่าเป็นเมืองหลวงของคนอื่น ที่ไม่ใช่ชาวฮั่นก่อนอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พวกเหลียวหรือชิตันใช้เอี้ยนจิงเป็นเมืองหลวงทางใต้ของเขา เรียกว่าหนานจิง
อ๋อ หนานจิงของเหลียว
ใช่ค่ะ พอพวกจีนหรือหนีเจินมาตีเหลียวแตกก็ยังใช้เอี้ยนจิงเป็นเมืองหลวงส่วนกลาง เรียกว่าจงตู่
จงตู
ค่ะ แล้วพอมาถึงยุคมังโก ราชวงศ์หยวน ก็สถาปนาเมืองนี้แหละค่ะ เป็นราชธานีใหญ่เลย ชื่อว่าต้าตู
ตาตูที่มาโคโปโลเรียกว่าคานบาลิก
ใช่เลยค่ะ แคนบาลิกที่มาโคโปโลเขียนถึง จนชื่อเนี้ยดังไปถึงยุโรปเลย
โอ้โห เพิ่งรู้เลยครับเนี่ยว่าปักกิ่งเนี่ยมีบทบาทสำคัญภายใต้การปกครองของ ผู้กลุ่มอำนาจทางเหนือก่อน แล้วชาวฮั่นกลับมาเลือกปักกิ่งเป็นเมืองหลวงหลักตอนไหนครับ
ก็ตอนราชวงศ์หมิงนี่แหละค่ะ หลังจากที่จูเหยินจังขับไล่มองโกออกไปได้สำเร็จ ก็ตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมา เมืองหลวงแรกจริง ๆ อยู่ที่นากิงนะคะ
ครับนากิงก่อน
แต่คนที่ตัดสินใจย้ายเมืองหลวงครั้งใหญ่ กลับขึ้นไปทางเหนืออีกครั้ง ก็คือจักรพรรดิยงเลอ
อ๋อจักรพรรดิหยงเล่อโอรสองค์ที่ 3 ที่ ชิงบัลลังก์มาจากหลานตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พระองค์ย้ายจากนากิงมาที่เป้ยผิง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นปักกิ่ง ที่แปลว่านครหลวงทางเหนือในปี 1403
แต่การย้ายกลับขึ้นไปทางเหนือเนี่ยทั้งที่เพิ่งจะขับไล่ศัตรูทางเหนือออกไปหมาดๆเลย มันไม่ดูเสี่ยงไปหน่อยเหรอครับทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นักประวัติศาสตร์มองว่ามีหลายปัจจัยนะคะ ทั้งเรื่องยุทธศาสตร์
ครับ
เพราะว่าใกล้ฐานอำนาจเดิมของหยงเล่อเอง สมัยที่ยังเป็นอ๋องอยู่ แล้วก็อาจจะเหมือนส่งสัญญาณว่าคุ้มคลุมพื้นที่ทางเหนือได้อย่างเข้มแข็งแล้วนะ
อ๋อ เป็นการแสดงพลัง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องความเชื่อ เรื่องฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วการย้ายครั้งนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับการสร้างสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากๆ
พระราชวังต้องห้าม
ใช่ค่ะ พระราชวังต้องห้ามหรือจื่อจิ้นเฉิง
พี่เขาลือกันว่ามี 9,999 ห้องครึ่ง จริงไหมครับเนี่ยน้อยกว่าสวรรค์ครึ่งห้อง
ก็เป็นตำนานที่สะท้อนความเชื่อเรื่องนั้นนะคะ แต่การก่อสร้างนี่คือยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ใช้เวลาตั้ง 14 ปี มีการสร้างเนินเขาจิ่งซานจำลองด้านหลังด้วยนะคะ
ครับ
แล้ววัสดุนี่คือขนไม้หนานมู่มาจากเสฉวน ขนหินอ่อนก้อนใหญ่ๆ หนักเป็นร้อยๆ ตันมาจากทางเหนือ
โอ้โห ขนมายังไงครับนั่น
เขาใช้วิธีรอให้ถึงฤดูหนาวค่ะ ให้แม่น้ำลำคลองเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ลากเลื่อนหินมาบนน้ำแข็งเลย
โอ้โห สุดยอด แสดงถึงอำนาจและความมุ่งมั่นมากๆแต่ยุคหยงเล่อนี่ก็น่าสนใจนะครับ
มาก ๆค่ะ
ด้านหนึ่งก็สร้างวังใหญ่โต อีกด้านก็ส่งกองเรือเจิ้งเหอออกไปสำรวจโลก
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายกองเรือก็หยุดไป พอดีกับช่วงที่ยุโรปเริ่มยุคแห่งการสำรวจเลย มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์โลกเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วหลังจากหมิงนะคะ ราชวงศ์ชิงที่เป็นชาวแมนจูเข้ามาปกครอง ก็ยังคงใช้ปักกิ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจต่อมาอีก เกือบ3 ศตวรรษเลย
ยาวนานมาก
ค่ะ จนสิ้นสุดยุคจักรพรรดิพอถึงยุคสาธารณรัฐก็มีการย้ายไปนานกิ่งบ้าง ฉงชิ่งบ้าง โดยเฉพาะช่วงสงครามโลก
แล้วทำไมพอถึงยุคสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่เหมาจือตงก่อตั้งขึ้น ทำไมถึงกลับมาเลือกปักกิ่งอีกล่ะครับ
คาดว่านะคะเหมาเจ๋อตงเลือกปักกิ่ง อาจจะเพราะต้องการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ในอดีตของจีน
ครับ
แล้วปักกิ่งก็เป็นศูนย์กลางอำนาจของราชวงศ์สุดท้ายด้วย แล้วก็ยังเป็นฐานที่มั่นสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางเหนืออยู่ดี
อ๋อ
การสร้างจัตุรัสเทียนอันเหมินขนาดใหญ่ไว้ด้านหน้าพระราชวังต้องห้าม ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ ทับลงไปบนพื้นที่เดิมของอำนาจเก่า
สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ทับลงไป
ทำนองนั้นค่ะ ปักกิ่งก็เลยกลายเป็นทั้งศูนย์กลางอำนาจ และสัญลักษณ์ของจีนยุคใหม่มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ครับผม
จะเห็นได้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนเมืองหลวงของจีนแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเลย แต่สะท้อนพลวัตหลายอย่างมาก ทั้งการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ แล้วก็อิทธิพลจากภายนอกด้วย
จากที่ฟังดูคือเริ่มจากแถวแถวซีอานลั่วหยาง แกว่งไปมาแถวนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ขยับไปทางตะวันออกที่ไคเฟิง
ครับ
ก่อนที่ท้ายที่สุดจะมาปักหลักที่ปักกิ่ง ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าปักกิ่งเริ่มจากการเป็นฐานของอำนาจทางเหนือก่อน แล้วค่อยถูกสถาปนาอย่างเป็นทางการโดยราชวงศ์หมิงที่เป็นชาวฮั่น
ฟังดูแล้วการเลือกเมืองหลวงนี่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องทำเลที่ตั้งจริง ๆ นะครับ มันเหมือนการประกาศตัวตนทิศทางแล้วก็ความทะเยอทะยานของมหาอำนาจในยุคนั้นๆ เลย
ใช่เลยค่ะ
การที่จีนยุคปัจจุบันยังคงเลือกปักกิ่ง ก็อาจจะสะท้อนความปรารถนาที่จะเชื่อมโยงความรุ่งเรืองในอดีตอันยิ่งใหญ่ เข้ากับเป้าหมายในการกลับมาเป็นผู้นำโลกอีกครั้งในอนาคตก็ได้นะครับ
เป็นไปได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ